ผม วันนี้มาส่งงาน ชุด 600 วัตต์ของแฮนดูโรครับ ท่อออก นิ้ว2ครับหรือ1/1/4ครับ นี่มาอยู่ที่ บ้านพะเนาตำบลหนองเมธีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ใช้แผง โพลีเป็น half cell นะครับ350 วัตต์ของซีซันครับ แดด4 โมง เย็นนะครับเกือบ5 โมงแล้วครับ ก็ยังไหลอยู่นะครับ นี่กำลังช่างของเรากำลังเก็บงานครับ นี่ครับแผงของ ซันฟรีครับผู้ผิด350 วัตต์ครับ เป็นตู้ของเราครับ มีน้ำครับ รอบอยู่ที่ 1,200 รอบครับ ยึดเรียบร้อยครับนี่กำลังเก็บงานครับ ส่งงานครับวันนี้2บ่อครับ ชุด600 วัตต์แฮนดูโล ท่อออก 1.25 นิ้วครับ สระขนาดนี้ แดดประมาณนี้ น่าจะ ไม่เกิน1 เดือนครับน่าจะล้นครับ นี่ครับ น่าจะล้นครับ เตรียมตัวเลยครับถ้าน้ำไม่ขาดบ่อนะฮะ ทำนาปังนาปีได้สบายครับ นี่ครับเจ้าของ25 ไร่โดยประมาณ ขอบคุณครับ